3 วัน
3 วัน
แล้วน้ำจะมาป่ะคะ
เราไม่รู้แล้วตอนนั้นมันจะมา
เราไม่รู้ว่าน้ำจะไปตรงไหน
น้ำไปตรงไหนเราไม่รู้ละ
แต่มันจะหลังจากนั้นจะมีเหตุสารพัดเกิดขึ้น
สารพัดแต่ว่า แผ่นดินมันก็โยกคงอยู่ตลอด
แผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวและทีนี้ เราอยู่ตรงไหนเราก็อยู่ตรงนั้นไปไหนไม่ได้
อืม
คนที่อยู่ใกล้น้ำมันก็จะจมน้ำไปน้ำมันเลื่อนขึ้นมา
แล้ว
คนที่อยู่ที่สูงมันก็จะ
ค่ะ
อยู่
ค่ะ
น้ำไม่ถึง
ค่ะ พระอาจารย์แล้วมันจะมีสัญญาณอย่างอื่นไหมคะนอกจากว่าแสงแป๊บแป๊บนี้แล้วแล้วก็เย็นเยือกใบไม้ไหว พระอาทิตย์เริ่มแสง มัวลงใช่ไหมมันจะมีสัญญาณอย่างอื่นเช่นพวกสัตว์พวกอะไรที่ให้เราสังเกตไหมคะพระอาจารย์
อ๋อมีแน่นอน ตอนที่มันเกิดอย่างนั้นแหละก็จะมีสัตว์อะไรต่างๆปฏิกิริยา
มีปฏิกิริยายังไงคะพระอาจารย์
ก็พวกนกพวกอะไร
ค่ะมันจะอพยพอะไร
มันจะอพยพพวกมดพวกอะไรต่างๆพวกปลาพวกอะไร
ค่ะ เราจะสังเกตจากสัตว์ได้คือมันแสดงว่ามันจะมีปฏิกิริยาไม่เหมือนเดิมใช่ไหมพระอาจารย์
ได้ ไม่เหมือนเดิม
อย่างสุนัขที่คนที่เขาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไว้ที่บ้านเนี่ยมันจะเป็นมีอาการยังไงคะ
มันจะวิ่งไปวิ่งมาเห่าเห่าหอนหอนอย่างนี้
ทุรนทุรายนะคะพระอาจารย์
ตลอดตัวนะ
แล้วกับจิตใจคนล่ะคะมันจะมีไหมคะว่ารู้สึกหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยเป็นไหมคะพระอาจารย์
ก็เป็น
ค่ะทีนี้สำหรับคนที่ จะยึดแท่งแกนพีระมิดที่พระอาจารย์มีเนี่ยหรือเหรียญธรรมจักรเนี่ย จะมีส่วนช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจได้ไหมคะพระอาจารย์
ตอนแผ่นดินไหวเนี่ยมันจะช่วย
ใช่ไหมคะ
คือคน ที่เป็นแบบว่าไม่มีอะไรเกาะเนี่ยเขาก็เหมือนกับตอนที่ โลกมันกำลังเปลี่ยนขั้วเงี้ย มันก็เหมือนกับจะเรา ขี่ รถลง ทางมันขึ้นลงเนี่ย
จากที่สูงลงที่ต่ำ
เหมือนกับตกเครื่องบินตกหลุมอากาศ
ฮ่าฮ่าฮ่า
มันจะเคว้งคว้างแล้วไม่มีอะไรเกาะไม่ยึดเนี่ย
ช่วงเวลาที่เกิดเนี่ยพระอาจารย์
นะถ้าเรามีพีระมิดเรามีธรรมจักรหรืออะไรมันก็จะ เราก็จะนึกตรงจุดนั้นนะครับเหมือนกับไม้ที่เกาะแต่คนไม่มีมันก็จะ
ฮ่า เคว้งคว้าง
ไม่รู้จะเคว้งคว้าง พวกที่ยึดในความดีเรื่อง อะไรต่างๆยึดศีลยึดทานเทว ภาวนาเนี่ยเขาก็จะทำของเขาแต่คนที่ไม่ได้ทำอะไรมันก็ โวยวายโวยวายอย่างนั้นแหละไม่ตั้งสำรวมจิตให้ดี
ค่ะพระอาจารย์คะในช่วงเวลาที่มันเกิดมืดเนี่ยพระอาจารย์แนะนำว่าเราควรจะทำอะไรทำยังไง
ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง
อาจจะแบบทำสมาธิ
แค่นั่งสมาธิ
อ่าฮะ
ถ้านั่งสมาธิ ก็ กำหนดนะใครเจริญสติก็กำหนดสติไป
ฮะ
ได้ยินเสียงก็กำหนดเสียง กำหนดไปให้เห็นว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก็ปล่อยวางปล่อยวางไป
ค่ะ ค่ะ
อย่างนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้รบกวนพระอาจารย์นานแล้วหนูขอทำบุญกับพระอาจารย์นะคะ ตั้งใจจะทำตั้งแต่วันเกิดพระอาจารย์นะคะแต่เลยมาแล้วก็ความตั้งใจก็ยังอยู่ค่ะพระอาจารย์คะ รวมทั้ง มีคนที่ฝากมาที่เจาะจงอยากจะทำบุญกับพระอาจารย์ด้วยรวมกันมานะคะหนูรวมไว้ในนี้หมดเลยทั้งหมด 35,000 ค่ะพระอาจารย์ ค่ะ แล้วก็อันนี้จะขอถวายพระอาจารย์ไปใช้เป็นบอดี้โลชั่นแล้วก็สบู่ เสริมพลังปราณพลังมโนธาตุอากาศเย็นที่แม่ฮ่องสอนพระอาจารย์จะได้ใช้ แล้วก็จะขอพรพระอาจารย์ด้วยค่ะ
ด้วยอานุภาพบุญที่คุณโยมได้ ถวายในสิ่งที่มีประโยชน์แก่มวลมนุษย์
ค่ะ
และปัจจัยนี้
ค่ะ
อาตมาก็จะ เอาไป เกี่ยวกับด้านงานพระพุทธศาสนา
สาธุ
ก็ ผลบุญกุศลที่คุณโยมได้ทำนี้
ค่ะ
จงเป็นภาวะปัจจัยให้คุณโยมและ คุณโยมทั้งหลายที่ อยู่ทางบ้าน ที่ได้รับได้ชมในรายการ และมีส่วนร่วมบางคนก็ เอาฟ้าทลายโจร มา ให้ปั่นด้วยพลังพีระมิดอาตมา
ค่ะ
ก็ นำเอามวลสาร เกี่ยวกับ ฟ้าทลายโจรเนี่ยมาปั่นแล้วก็ คงจะต้องส่งคืน ให้กับพวกที่บริจาคหรืออะไรมาเพราะว่า
ค่ะ
ก็จะเป็นประโยชน์เกี่ยวกับปานมโนธาตุเข้าไปอยู่ในโมเลกุลของ พวกฟ้าทลายโจรก็ทำให้ โรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆที่เกิดขึ้น ก็จะ บรรเทาหาย
ค่ะ
แล้วก็ขอให้คุณโยมทั้งหลายจงมีสติปัญญา รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมทั้งหลายทั้งปวงได้มรรคผลนิพพานใน ปัจจุบันชาติทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ ยังรับอยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะพระอาจารย์ฟ้าทลายโจร
รับเพราะว่าเรา แจกให้หมดยิ่งจะไข้หวัดมันเขาบอกว่ามันจะมาอีกแล้วก็ยิ่งทำหนักขึ้นหนักขึ้น
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็คนที่อยากได้บุญได้กุศลก็ เอา อยู่ตรงไหนมันมีตรงไหนก็
ค่ะ
เอาส่งไปแล้วก็จะ นำเป็นแคปซูลมาก็เอามาส่งให้คุณโยมเอาแจกอีกที
ค่ะเนี่ยที่เอาส่งไปให้พระอาจารย์มีทั้งแบบใบที่เขาตากมาแล้วมีทั้งบดมาแล้วแบบไหนที่สะดวกใช้คะพระอาจารย์
แบบบทน่ะดีไปถึงปั๊บแล้วก็เอา
แบบบด ค่ะ
ใส่น้ำแล้วก็เอา
ค่ะ
ผ่านปั๊มแล้วก็ หมุนด้วย พลังพีระมิดเลย
ค่ะ
3 ชั่วโมง
ค่ะ แล้วก็ถึงไปอบอีกทีหนึ่ง
แล้วไปอบให้มันแห้งแล้วก็ใส่แคปซูล
ค่ะ
แล้วก็
ก็เดี๋ยวหนูก็จะแจ้ง
สิ่งที่ นอกจากตัวนี้แล้วก็แคปซูลอีก แคปซูลทางวัดก็ต้องได้จัด ถ้าใครอยากจะช่วยบริจาค
อ๋อพระอาจารย์ต้องการรับบริจาคแคปซูลด้วยใช่ไหมคะ
ค่าแคปซูล
คือแคปซูลนี่ให้เราซื้อแล้วส่งไปหรือว่า
ส่งไปก็ได้เพราะว่า ถึงที่โน่นก็ต้องซื้อจากกรุงเทพนะไป
ใช่ไหมคะถ้าใครอยากบริจาคเม็ดแคปซูลเปล่าๆเนี่ยก็บริจาคมาได้อยากบริจาคฟ้าทลายโจรก็ส่งเข้ามา
ก็ได้ ก็ส่งมาได้
ค่ะ
ถ้าใครยังมีปัจจัยอีกก็ ส่งเป็นค่าส่งให้
พ้นจากภัยพิบัติครั้งนี้เนี่ยดร.อาจองค์ดร.เทพนมพระอาจารย์รัตน์เนี่ยท่านได้บอกไว้หมดแล้วลองไปฟังดูอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจะต้องทำยังไงถึงจะรอดเชิญค่ะ ไม่ถามในสิ่งที่มันเป็นความลับที่เขาไม่ให้อาจารย์เปิดเผยนะแต่หนูอยากจะถามว่าทำไมเขาต้องมีความลับมากมายในองค์การนาซาอาจารย์เพื่ออะไรคะอาจารย์
เพราะว่าเขาแข่งขันกับประเทศอื่นไงครับ นะฮะถ้า
ต้องการเป็นมหาอำนาจเหรอ
ใช่ครับแล้วนาซาเนี่ยเป็นเครื่องมือหนึ่งของรัฐบาล
ค่ะ ค่ะ
ที่จะไปค้นคว้าเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่นอกโลกทั้งหลาย
ค่ะค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น มันเป็นสถาบันที่สำคัญสำหรับรัฐบาล
ค่ะค่ะ
นะฮะใครจะไปถึงดาวอังคารก่อนอย่างเงี้ยเป็นชื่อเสียงของเขาเพราะฉะนั้นเขาแข่งกับเวลา
อืม
นะฮะ
อืม
แล้วเขาก็สามารถไปถึงดาวอังคารก่อนได้จริงๆ
ค่ะ
โดยที่เรามีส่วนร่วมด้วยมีเรื่องเดียวที่ผมแนะนำอาจารย์เทพนนท์ไว้
ค่ะ
นะครับก็คือว่าถ้าเผื่อต้องการ
คือ
ที่จะเห็นจานบินเนี่ย
ค่ะ
ลอง ส่ง ความคิดขึ้นไป
ค่ะ
นะฮะ เพราะผมบอกเขาว่าพวกมนุษย์ต่างดาวเนี่ย เขา ก้าวหน้ามากกว่าเราเยอะ
ค่ะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นเขาสามารถที่จะรับอะไรต่ออะไรจากเราเขาจะรู้ว่ามนุษย์เราคิดอย่างไร
ใช่ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเขาไม่ต้องมาสื่อสารโดยตรงนะฮะถ้าเผื่อเราเพียงแต่คิดว่าถ้าเผื่อมี
ค่ะ
จานบินอยู่แถวนี้ ขอให้มาปรากฏ นะฮะ
ค่ะ
แล้วมันก็จะมาปรากฏได้เพราะว่าเขาจะมีจานบินอยู่เยอะอะไรเงี้ยนะครับ คือเขารู้วิธีที่จะ เปลี่ยนจากวัตถุเป็นพลังงานพลังงานเปลี่ยนเป็นวัตถุ
เป็นพลังงาน ค่ะค่ะค่ะ
นะฮะเขาจะก้าวหน้ามากกว่าเราเป็นล้านปี นะฮะ
อื
ของเราแค่
ม
100 ปีโอ้โหมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วใช่ไหมฮะ
โอ้โห ใช่เราเจริญจากที่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีทีวีไม่มีมือถือนะอาจารย์
นั้น ครับ นั้นถ้าเกิดล้านปีเนี่ยโอ้โหเราเปลี่ยนแปลงไปได้เยอะนั้น
ฮ่าฮ่า
การที่เราจะเดินทางออกนอกสุริยะจักรวาลไปนู่นมานี่
ฮ่า
ก็กลายเป็นเรื่องธรรมดาที่
ฮ่า
มันไม่ยากอะไรสำหรับคนที่เข้าใจ
ค่ะ
เรื่องของพลังงานนะครับ
ฮ่า
แล้วเข้าใจถึงการเข้ามิติหนึ่งไปออกอีกมิติหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับนั้นเขาจะสามารถเดินทางมาโลกของเราภายในกระพริบตาเดียว
การเปลี่ยนแปลง ฮ่าฮ่า
แต่เราไปไม่ได้ไปไม่ถึง ครับเราไม่รู้เทคนิค
แต่ถ้าไปด้วยวิธีการที่อาจารย์บอกการหยั่งรู้การทำสมาธิเนี่ยก็สามารถที่จะรู้เห็น
ก็รู้เห็นไปทั่วครับ
ทั่วจักรวาลไม่ว่าจักรวาลไหนๆใช่ไหมคะแล้วก็องค์ความรู้ตรงนี้หรือเปล่าคะการหยั่งรู้ตรงนี้ใช่ไหม
ครับใช่ ครับใช่